ลองหลับตาลงเบาๆนะครับ แล้วลองจินตนาการตามผมช้าๆ ในแดนอินเดียโบราณ ยามบ่ายที่แสงแดดแรงจัดจนพื้นดินร้อนระอุ กลางลมร้อนนั้น ที่สำนักศึกษาธรรมะใหญ่ที่สุดในชมพูทวีป ชื่อว่านาลันทา ได้มีการสร้างเวทีเปียลนขนาดใหญ่ขึ้นกลางลานกว้าง อากาศวันนั้นไม่ใช่แค่ร้อน แต่ยังหนาแน่นไปด้วยความตื่นเต้นและคาดหวัง พระภิกษุนับพัน นักปราชญ์ขุนนาง ราชวงศ์ รวมทั้งชาวบ้านธรรมดา ต่างพากันหลั่งไหลเข้ามาจนแน่นขนาด ไม่มีช่องว่างให้ลมหลอดเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะว่าวันนั้นมีงานสำคัญราวกับจะสั่นสะเทือนความคิดทั้งแผ่นดิน ท่านพระมหาโพธิสัตว์ ผู้ถูกยกย่องว่าเป็นพระพุทธองค์องค์ที่สอง นั่นคือพระนาคารชุนกำลังจะขึ้นเวที สนทนาและโต้ธรรมกับสามอาจารย์ใหญ่ฝ่ายนอกพระพุทธศาสนา ว่าด้วยความจริงสูงสุดของจักรวาลและชีวิต สามอาจารย์นี้เปรียบเหมือนตัวแทนความคิดหลักๆของยุคนั้น คนแรกเป็นสำนักที่เชื่อว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมีตัวตนแท้จริง ถาวร อยู่เบื้องหลัง หินก็คือหิน ตัวตนก็คือตัวตน มั่นคงไม่เปลี่ยนแปลง เราเรียกเขาว่า อาจารย์สัสสตวาทะ ผู้ยึดถือว่าสิ่งทั้งหลายมีตัวตนเที่ยงแท้ คนที่สองเชื่อในทางตรงข้ามอย่างสิ้นเชิง เขาบอกว่า ทุกอย่างเป็นความว่างเปล่าไปหมด ไม่มีอะไรจริงเลย ไม่มีกรรม ไม่มีผลของกรรม ไม่มีบุญบาป ไม่มีภพชาติ นี่คือแนวขาดศูนย์ หรือลัทธิที่ปฏิเสธเหตุผลและปฏิเสธกฎแห่งกรรม ส่วนคนที่สามเป็นนักพูดที่เก่งมาก เชื่อแค่สิ่งที่ตาเห็น มือจับได้ เขาหัวเราะเยาะเรื่องธรรมะลึกซึ้งว่าเป็นแค่เรื่องคิดเล่นในหัว เขาบอกว่า เชื่อเฉพาะสิ่งที่ประสบได้ตรงๆเท่านั้น อย่างอื่นไม่สำคัญ หัวข้อในวันนั้นคือคำถามที่ลึกที่สุดของมนุษย์ทุกยุคสมัย แท้จริงแล้วโลกนี้เป็นอย่างไรกันแน่ เราควรเข้าใจตัวเราเอง ชีวิตนี้และโลกนี้อย่างไร ทุกคนบนลานกว้างวันนั้น นั่งสงบ เงียบ แทบไม่กล้าหายใจแรง ราวกับรู้ดีว่านี่คือเหตุการณ์ที่จะกลายเป็นตำนานสืบต่อไปอีกนานแสนนาน ท่านพระนาคารชุนนั่งขัดสมาธิอยู่บนบัลลังก์รูปดอกบัวกลางเวที สายตาท่านใสเย็นเหมือนน้ำใสในหน้าหนาว ใบหน้าสงบเหมือนพระจันทร์เต็มดวงกลางคืนที่ไร้เมฆ เสียงผู้คนรอบข้าง เสียงขยับตัว เสียงกระซิบ เหมือนเบาลง เบาลง ราวกับไม่อาจรบกวนความสงบในใจท่านได้เลย อาจารย์ฝ่ายเชื่อว่ามีตัวตนเที่ยงแท้ เป็นคนออกมากล่าวก่อน เขามีรูปร่างสูงใหญ่ เสียงดังชัด ฟังแล้วเหมือนคำสั่งของแม่ทัพในสนามรบ เมื่อเขาเอ่ยปาก คนทั้งลานก็หันมองอย่างตั้งใจ เขาชี้ไปที่รถม้าคันหนึ่งด้านล่างเวที แล้วพูดเสียงดังว่า ท่านนาคารชุน ข้าพเจ้าได้ยินว่าท่านสอนว่าสรรพสิ่งทั้งหลายล้วนว่างเปล่า ไม่มีตัวตนแท้จริง แต่ลองมองดูรถม้าคันนี้สิ มันมีล้อ มีเพลา มีตัวรถ มีคนบังคับ ส่วนต่างๆเหล่านี้ล้วนจับต้องได้จริง เมื่อประกอบเข้าด้วยกัน มันก็กลายเป็นรถม้าจริงๆคันหนึ่ง เคลื่อนคนได้ ขนของได้ มีประโยชน์ชัดเจน ผมจับก็ได้ นั่งก็ได้ สัมผัสได้ว่ามันแข็งแรง นี่จะเรียกว่าว่างเปล่าได้อย่างไร ถ้ารถม้าอย่างว่างเปล่า ร่างกายนี้ เมืองนี้ โลกนี้ ก็คงต้องว่างเปล่าทั้งหมดสิ ถ้าอย่างนั้นเราจะพูดถึงความจริงกันไปทำไม ทุกสิ่งย่อมมีตัวตนของมันเอง รถม้าก็มีตัวตนของรถม้า น้ำก็มีตัวตนของน้ำ ไฟก็มีตัวตนของไฟ นี่คือความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ แต่ท่านกลับบอกว่า ว่าง มันหมายความว่าอย่างไรกันแน่ เสียงฮือฮาเบาๆ ดังขึ้นทั่วไปในหมู่ผู้ชม ใช่ นี่แหละคือความรู้สึกของคนส่วนใหญ่ในโลก ที่ตาเห็นที่มือจับได้ นั่นแหละของจริง จะมาบอกว่ามันว่างได้อย่างไร พระนาคารชุนยิ้มอย่างอ่อนโยน สายตาท่าน ทั้งเมตตา ทั้งคมลึก ท่านไม่รีบเถียง แต่ถามกลับอย่างแผ่วเบา อาจารย์บอกว่ารถม้าคันนั้นมีอยู่จริง งั้นขอถามสักข้อหนึ่งได้ไหมครับ รถม้าที่ท่านพูดถึงอยู่ตรงไหน อาจารย์ก็ชี้ไปทันที ก็อยู่นั่นไง ตรงหน้าท่านนี่เอง ท่านมองไม่เห็นหรือ พระนาคารชุนตอบอย่างนุ่มนวล ผมเห็นครับ ผมเห็นล้อ เห็นเพลา เห็นตัวรถ เห็นคนบังคับ แต่ล้อคือรถม้าไหม อาจารย์ส่ายหัวทันที ไม่ใช่ ล้อเป็นแค่ส่วนหนึ่งของรถม้าเท่านั้น แล้วเพลาเป็นรถม้าไหม ก็ไม่ใช่ ตัวรถ คนบังคับ หรือแม้แต่ตะปูหนึ่งตัว ไม้หนึ่งแผ่น ส่วนใดส่วนหนึ่งเป็นรถม้าทั้งหมดเลยไหม อาจารย์นิ่งคิดก่อนจะตอบว่า ไม่ใช่สักอย่างเดียว ทั้งหมดนั้นเป็นแค่ชิ้นส่วนของรถม้าเท่านั้น พระนาคารชุนถามต่อช้าๆ ถ้าอย่างนั้น ถ้าเราถอดชิ้นส่วนทั้งหมดออก แยกล้อไว้กองหนึ่ง เพลาไว้กองหนึ่ง ไม้และตะปูไว้กองหนึ่ง ตอนนั้น รถม้ายังอยู่ไหมครับ อาจารย์ครุ่นคิดก่อนตอบว่า รูปของรถม้าหายไปแล้ว แต่ส่วนประกอบยังอยู่ครบ เราพอจะพูดได้ว่า รถม้ายังคงอยู่ในรูปของชิ้นส่วนเหล่านั้นก็ได้ พระนาคารชุนก็พยักหน้า พูดได้ดีมากครับ ตอนที่ชิ้นส่วนทั้งหลายมาประกอบกัน เราเรียกรวมๆว่ารถม้า คำว่ารถม้าไม่ได้ชี้ไปที่ล้อ ไม่ได้ชี้ไปที่เพลา ไม่ได้ชี้ไปที่ตัวรถเพียงอย่างเดียว แต่มันเป็นชื่อที่ใจเราตั้งขึ้น จากชิ้นส่วนหลายอย่างที่ปรากฏร่วมกันในความสัมพันธ์แบบหนึ่ง เพราะฉะนั้น รถม้าไม่ได้มีตัวตนแยกออกมาจากชิ้นส่วนเหล่านั้น ไม่ใช่อีกก้อนหนึ่งที่ล่องลอยอยู่ข้างๆ ล้อ เพลา และตัวรถ มันเป็นเพียงชื่อที่อาศัยเหตุปัจจัยมารวมกัน แล้วจิตเราตั้งขึ้นเท่านั้น นี่เองจึงเรียกว่า รถม้ามีความว่างจากตัวตนถาวร ว่าง ไม่ได้แปลว่าไม่มีอะไรเลย แต่แปลว่า ไม่มีตัวตนถาวรที่แยกออกจากเหตุปัจจัยทั้งหลาย ท่านหันไปมองฝูงชน ไม่ใช่แค่รถม้าเท่านั้นนะครับ เวทีที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ ก็เกิดจากไม้ จากตะปู จากแรงงานช่าง จากความคิดคนวางแผน ทั้งหมดมารวมกัน ร่างกายของพวกเราแต่ละคนก็เกิดจากผิวหนัง เนื้อ เลือด กระดูก จากอากาศที่หายใจ จากน้ำที่ดื่ม จากอาหารที่กินมาตลอดชีวิต แม้แต่ความคิดหนึ่งๆที่เกิดขึ้นในใจ ไม่ว่าจะสุข ทุกข์ โกรธ กลัว เสียใจ ก็เกิดจากการกระทบสิ่งต่างๆ ภายนอก ผสมกับนิสัยเดิมๆที่เราสะสมมาในอดีต สิ่งเหล่านี้ล้วนเกิดจากเหตุปัจจัยทั้งนั้น และเพราะเป็นเช่นนี้ มันจึงไม่มีตัวตนที่ถาวร ไม่อาจชี้ได้ว่านี่แหละตัวจริงแท้ของมัน สภาวะที่ไม่มีตัวตนถาวร ไม่มีตัวตนแยกเดี่ยว เราเรียกว่าความว่าง จากนั้นท่านก็อธิบายต่ออย่างชัดเจน เพราะว่าว่าง สิ่งทั้งหลายจึงเปลี่ยนแปลงได้ เกิดขึ้นได้ ดับไปได้ ถ้ารถม้ามีตัวตนถาวร มันจะต้องไม่เคยถูกสร้าง ไม่เคยพัง ไม่เคยเก่า ถ้าเมล็ดพืชมีตัวตนถาวร มันก็ไม่อาจงอก แตกใบ ออกผลเป็นต้นไม้ เพราะทุกอย่างว่างจากตัวตนถาวร มันจึงสามารถเปลี่ยนแปลง เติบโต เสื่อมสลายได้ ถ้าเรายึดว่ามีตัวตนแน่นอน เราก็กำลังทำให้สิ่งที่เป็นกระแสไหลเลื่อนไม่หยุด กลายเป็นรูปปั้นแข็งๆ นี่แหละคือความเห็นผิดของอาจารย์สำนักแรก อาจารย์ผู้ยึดถือมีตัวตนถาวร เมื่อถูกชี้ทีละจุด ก็เหมือนตึกที่ถูกถอนเสาออกทีละต้น สุดท้ายก็นั่งนิ่งไป พูดอะไรต่อไม่ออก แต่ในขณะที่ผู้คนกำลังทึ่ง อาจารย์คนที่สอง ผู้เชื่อในความว่างแบบขาดศูนย์ ก็ลุกขึ้นยืน เขายิ้มบางๆ เต็มไปด้วยความรู้สึกเห็นทุกอย่างไร้ค่า ยอดเยี่ยมเลยท่านนาคารชุน ท่านพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ทุกอย่างว่างไปหมด งั้นก็หมายความว่า บุญบาปก็ว่าง กรรมก็ว่าง ผลของกรรมก็ว่าง สวรรค์ นรก ภพชาติก็ว่างหมด ทำดีก็เป็นแค่การกระทำของสิ่งที่ว่าง ได้ผลดีที่ว่าง ในโลกของว่าง ทำชั่วก็แค่การเคลื่อนไหวของความว่าง เราจะต้องรักษาศีลไปทำไม จะฝึกฝนตนเองไปทำไม ปล่อยใจตามสบาย หาความสุขจากกิเลสเสียเลยไม่ดีกรือ ยังไงสุดท้ายก็ว่างอยู่ดี ท่านพูดเรื่องความว่าง แต่ความหมายที่แท้ก็ไม่ต่างจากผม แค่ใช้ภาษาซับซ้อนกว่าเท่านั้นเอง คำพูดของเขาทำให้คนหนุ่มบางส่วนในที่นั้นตาเป็นประกาย ถ้าทุกอย่างไม่มีความหมายจริงๆ เราอยากทำอะไรก็ทำได้สิ แต่คราวนี้สีหน้าพระนาคาชุนเคร่งขรึมขึ้นอย่างชัดเจน อาจารย์ท่านกำลังทำผิดที่น่ากลัวกว่าสำนักแรกเสียอีก ท่านนำคำว่าว่างไปเข้าใจว่าเป็นไม่มีอะไรดีเลย เป็นความว่างแบบตัดขาดทุกสิ่ง เหมือนโลกที่ตายด้าน ไร้ชีวิต ไร้เหตุ ไร้ผล นั่นไม่ใช่ปัญญา แต่มันเป็นยาพิษทางความคิด ท่านพูดช้าๆ แต่ชัดทุกถ้อยคำ เมื่อผมพูดว่าว่าง หมายถึงไม่มีตัวตนถาวร ไม่ใช่ ไม่มีปรากฏการณ์ ไม่มีผล ไม่มีเหตุ ลองคิดถึงภาพในกระจกเงาสิครับ ภาพในกระจกไม่มีตัวตนจริงให้หยิบออกมา นี่คือว่างจากตัวตนถาวร แต่จะบอกว่าไม่มีภาพเลยก็ไม่ได้เหมือนกัน ภาพนั้นมีสี มีรูป แสดงหน้าตาของเราได้ แต่มันอาศัยกระจก อาศัยแสง และอาศัยตัวเราเองอยู่ตรงหน้า มันจึงเป็นการเกิดขึ้นจากเหตุปัจจัย โลกทั้งใบก็แบบเดียวกัน หากผมชกท่านหนึ่งครั้ง ความเจ็บของท่านจะบอกว่าไม่มีจริงหรือ หากท่านปลูกเมล็ดผลไม้ รดน้ำ ให้ปุ๋ย เฝ้าดูแล จนต้นไม้ออกผลให้ท่านกิน จะบอกว่าผลเหล่านั้นไม่มีจริงหรือ เพราะสรรพสิ่งเป็นความว่างอันเกิดจากเหตุปัจจัย กฎแห่งกรรมจึงทำงานได้แม่นยำ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ไม่ใช่เรื่องเลื่อนลอย ถ้าทุกอย่างเป็นว่างแบบตัดขาดทุกสิ่งจริงอย่างที่อาจารย์ว่า งั้นปลูกนาเท่าไหร่ก็ไม่ควรมีข้าว รักษาคนป่วยเท่าไหร่ก็ไม่ควรมีคนหายดี ทำชั่วเท่าไหร่ก็ไม่ควรมีผลร้ายตามมา แต่สิ่งที่เราเห็นในชีวิตจริงกลับตรงกันข้าม เพราะฉะนั้นความคิดที่ว่าทุกอย่างไม่มีความหมายจึงอันตรายอย่างยิ่ง มันทำให้คนหมดแรง ไม่อยากทำดี ไม่อยากรับผิดชอบอะไร ปล่อยให้ชีวิตตกลงสู่ความมืดมิด ความว่างที่แท้ไม่ใช่ความไม่มี แต่เป็นธรรมชาติที่ทำให้ทุกอย่างสามารถเกิดขึ้น เปลี่ยนแปลงและดับไปได้ เปรียบเหมือนมือของผม มือของผมว่างจากตัวตนถาวร เพราะต้องอาศัยกระดูก เนื้อ เลือด เส้นเอ็น รวมกันจึงเกิดเป็นมือ เพราะมันว่างจากความแข็งทื่อถาวร มันจึงกำ กลาง จับ ถือ ทำงานได้ ถ้ามือของผมเป็นก้อนเหล็กแข็งๆ มันจะขยับไม่ได้เลย ถ้ามือไม่มีอยู่จริงเลย ผมก็ไม่อาจยกถ้วยน้ำ ไม่อาจพนมมือไหว้ใคร เพราะฉะนั้น ความว่างจึงไม่ใช่ไม่มี แต่เป็นความมีที่ไม่ติดอยู่ในกรอบแคบๆของตัวตนถาวร อาจารย์ฝ่ายขาดศูนย์เมื่อได้ฟังเช่นนี้ก็หน้าซีด โต้ตอบอะไรไม่ออก เขาเพิ่งรู้ตัวว่าที่ตนเคยเรียกว่าปัญญา แท้จริงคือความสิ้นหวังที่ห่อหุ้มตัวเองอยู่ คราวนี้ถึงตาของอาจารย์คนที่สามผู้ยึดถือประสบการณ์ตรงและชีวิตประจำวัน เขายิ้มอย่างเหนื่อยหน่าย เหมือนคนเห็นว่าทุกอย่างที่พูดกันมาเป็นเรื่องไกลตัว สองท่านก็เถียงกันเก่งครับ แต่สำหรับผมแล้วสิ่งที่พวกท่านพูดมันลอยไปไกลจากชีวิตจริง ผมหิว ผมกินข้าวอิ่ม นี่แหละของจริง ผมกระหายน้ำ ผมดื่มน้ำแล้วหายกระหาย นี่แหละของจริง ผมหนาว ผมใส่เสื้อผ้าแล้วอุ่นขึ้น นี่คือของจริง บ้านที่กันลมกันฝนได้ นาที่ปลูกแล้วมีข้าวกินได้ นี่ต่างหากที่เราควรสนใจ ท่านพูดเรื่องว่าง เรื่องเหตุปัจจัย ถึงจะถูกก็เถอะ แต่ช่วยให้คนจนมีข้าวกินเพิ่มขึ้นหรือเปล่า ช่วยรักษาโรคเรื้อรังของชาวบ้านได้หรือเปล่า คำพูดแบบนี้ทำให้คนจำนวนมากในที่นั้นรู้สึกเห็นด้วยทันที ใช่แล้ว บนโลกใบนี้ คนมากมายเจ็บป่วยหิวโหย ถ้าธรรมะช่วยอะไรตรงนี้ไม่ได้ มันจะมีประโยชน์อะไร พระนาคาชุนยิ้มอย่างเมตตา อาจารย์ถามได้ดีมากครับ นี่คือคำถามที่คนเรียนธรรมะทุกคนควรถามตนเองว่า สิ่งที่เราศึกษาช่วยลดความทุกข์จริง ๆ หรือไม่ ท่านห่วงเรื่องชีวิตประจำวัน ห่วงความเป็นอยู่ของผู้คน นี่เป็นเมตตาที่งดงามมาก แต่ผมอยากชวนท่านมองให้ลึกกว่านั้นอีกเพียงเล็กน้อย ท่านถามต่อว่า จริงอยู่ว่ากินข้าวแล้วหายหิว ดื่มน้ำแล้วหายกระหาย แต่คำถามคือ ความอิ่มนั้นยั่งยืนไหม กินมื้อนี้อิ่ม มื้อหน้าก็ต้องหิวอีก ดื่มน้ำแก้วนี้หายกระหาย สักพักก็ต้องดื่มใหม่ วันนี้ร่างกายเราแข็งแรง พรุ่งนี้ล่ะ อีกสิบปีล่ะ สุดท้ายเราหนีความแก่ ความเจ็บ และความตายได้ไหม ทรัพย์สมบัติ ชื่อเสียง เกียรติยศ ให้ความสุขได้ แต่ให้ความสงบถาวรได้ไหม นี่คือคำถามใหญ่ที่ไม่มีอาหารจานไหน ยาเม็ดไหน ตอบแทนเราได้เลย ท่านหันกลับมาเชื่อมโยงกับเรื่องความว่าง ความว่างที่ผมพูดนั้น ไม่ใช่ให้เราหนีจากชีวิตประจำวัน ไม่ใช่บอกว่าไม่ต้องกิน ไม่ต้องรักษา ตรงกันข้าม ความเข้าใจในความว่างทำให้เรามองเห็นรากของความทุกข์ชัดเจนขึ้น เราทุกข์ไม่ใช่เพราะหิวอย่างเดียว แต่เพราะใจเรายึดว่าต้องอิ่มตลอดเวลาจึงจะมีความสุข เรากลัวไม่ใช่เพราะมีความแก่และตาย แต่เพราะเรายึดว่าตัวเราต้องหนุ่ม ต้องแข็งแรง ต้องอยู่ไปนานๆ เมื่อทุกอย่างเปลี่ยนไป ใจเราจึงแตกสลาย เพราะเราเอาสิ่งที่เป็นเพียงภาพชั่วคราว ไปคิดว่าเป็นของถาวรที่ต้องเก็บไว้ตลอด ท่านจึงสรุปว่า ความเข้าใจเรื่องความว่างจึงเป็นประโยชน์ที่สุดในทางปฏิบัติ เมื่อเราเห็นว่าทุกอย่างเกิดจากเหตุปัจจัย ไม่เที่ยง ไม่ใช่ของเราอย่างแท้จริง เราไม่ได้หยุดทำงาน ไม่ได้หยุดดูแลครอบครัว ไม่ได้หยุดกินข้าว แต่ใจเราจะเปลี่ยนไป เราทำงานเพราะความรับผิดชอบ เพราะความดีงาม ไม่ใช่เพราะโลภและกลัว เรารักคนในครอบครัว ด้วยเมตตาและความเข้าใจ ไม่ใช่ด้วยความอยากครอบครอง เมื่อมีสิ่งดีเกิดขึ้น เรายินดี แต่ไม่เผลอยึดว่ามันจะอยู่ตลอดไป เมื่อมีเรื่องร้ายมาเยือน เราก็ไม่จมอยู่ในจนยอง รู้ว่ามันก็เป็นเพียงเหตุปัจจัยชั่วคราวเหมือนกัน คนที่เข้าใจความว่างอย่างจริงใจ ใจเขาจะกว้างเหมือนท้องฟ้า ทุกอย่างยังเกิดขึ้นเหมือนเดิม แต่ใจไม่ถูกครอบงำเหมือนเดิมแล้ว ความสงบและความอ่อนโยนจะค่อยๆเกิดขึ้นภายในอย่างลึกซึ้ง นี่แหละครับ คือประโยชน์ที่แท้จริงของปัญญาเรื่องความว่าง เมื่อท่านพูดจบ สามอาจารย์ใหญ่ตัวแทนสามความเชื่อ ก็เงียบลงอย่างยอมรับ คนแรกเข้าใจว่า การยึดให้ทุกสิ่งต้องเที่ยงแท้ คือการเอาชีวิตที่ไหลไปตลอดเวลา ไปจับใส่กรอบแคบๆ คนที่สองเข้าใจว่า การมองว่าทุกอย่างไม่มีความหมาย จริงๆ แล้วเป็นความหลงอย่างร้ายแรง คนที่สามเข้าใจว่า การสนใจแต่เรื่องปากท้อง โดยไม่เคยมองหาความสงบถาวรของใจ ก็คือการเห็นแต่ต้นไม้ทีละต้น แต่ไม่เคยมองเห็นทั้งป่าเลย พวกเขาจึงมาน้อมหัว กราบต่อหน้าพระนาคารชุนด้วยความเคารพ จากนั้นมีชายหนุ่มคนหนึ่งลุกขึ้น กราบแล้วถามด้วยเสียงสั่นเล็กน้อยว่า ข้าแต่ท่าน ท่านได้อธิบายให้เราเห็นแล้วว่า ความยึดมั่นทั้งสามแบบล้วนพาเราไปสู่ความทุกข์ เมื่อเราเข้าใจความว่างแล้ว สุดท้าย ความจริงสูงสุด หรือสภาพแท้จริงของทุกสรรพสิ่ง คืออะไรกันแน่ มันมีอะไรอยู่เหนือความว่างอีกไหม คำถามนี้คือคำถามในใจของทุกคนณเวลานั้น พระนาคารชุนยิ้มเหมือนแสงอาทิตย์ส่องผ่านเมฆ ท่านตอบช้าๆว่า แท้จริงแล้วคำตอบอยู่ในสิ่งที่เราได้พูดกันมาทั้งหมดนี่เอง พวกท่านยังมองความว่างเหมือนเป็นอะไรสักอย่างที่อยู่ข้างนอกโลกนี้ที่ต้องวิ่งไปคว้ามาให้ได้ แต่ในความเป็นจริง ความว่างของสรรพสิ่งนี่แหละคือคำอธิบายที่ตรงที่สุดของความจริง ลองมองท้องฟ้ากว้างๆสิครับ บางครั้งมีเมฆขาว บางครั้งมีเมฆดำ บางครั้งมีฝน ฟ้าแลบ ฟ้าร้อง บางครั้งก็ปลอดโปร่งไร้เมฆ เมฆขาว เมฆดำ ฟ้าแลบ ฟ้าร้อง เปรียบเหมือนเหตุการณ์ทั้งชีวิตเรา สุขบ้าง ทุกข์บ้าง ดีบ้าง ร้ายบ้าง คนที่ยึดในการมีตัวตนถาวร ก็เหมือนคนที่หลงคิดว่าเมฆก้อนสวยๆก้อนหนึ่งคือตัวตนแท้ของท้องฟ้า หวังให้มันอยู่ตลอดไป คนที่เชื่อในความว่างแบบขาดศูนย์ ก็เหมือนคนเห็นเมฆสลายแล้ว เลยสรุปว่า แท้จริงแล้วไม่มีอะไรเลย ส่วนคนที่สนใจแค่เรื่องปากท้อง ก็เหมือนคนที่สนใจแต่ว่าเมฆจะให้ฝนหรือไม่ให้ฝน แต่ไม่เคยเงยหน้ามองท้องฟ้าที่รองรับทุกอย่างอยู่เบื้องหลังเลย แล้วความว่างคืออะไร ความว่างคือธรรมชาติของท้องฟ้านั่นเอง ท้องฟ้าไม่ใช่เมฆขาว ไม่ใช่เมฆดำ ไม่ใช่มีเมฆ ไม่ใช่ไม่มีเมฆ มันรองรับทุกเมฆ แต่ไม่ถูกเมฆก้อนไหนทำให้เปื้อน สภาวะแบบนั้นคือธรรมชาติของความจริงสูงสุด ความจริงสูงสุดจึงไม่ใช่ของชิ้นหนึ่งให้ไปคว้า ไม่ใช่คำพูดคำหนึ่งให้ไปจำ แต่เป็นการเห็นอย่างแจ่มแจ้งว่า ทุกสิ่งล้วนเกิดจากเหตุปัจจัย ล้วนว่างจากตัวตนถาวร และปรากฏอย่างที่มันเป็นในขณะนี้เอง เหมือนคลื่นกับทะเล คลื่นเกิดขึ้น ดับไป แต่ไม่เคยออกจากทะเลเลยแม้ครั้งเดียว เราจะไปหาทะเลที่ไม่มีคลื่นก็หาไม่เจอ เราจะบอกว่าคลื่นคือทะเลทั้งหมดก็ไม่ถูก ความจริงสูงสุด คือคลื่นกับทะเลเป็นสิ่งเดียวกัน เป็นความจริงที่ไม่มีคำไหนอธิบายได้หมด จะเข้าถึงได้ไม่ใช่ด้วยการคิด แต่ด้วยการฝึกใจให้สงบ ปล่อยวางความยึดถือ ให้ใจใสเหมือนน้ำในสระใส เมื่อนั้นเรายังเห็นภูเขาเป็นภูเขา น้ำเป็นน้ำ ชีวิตยังเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่ในส่วนลึกที่สุดของใจ เราจะรู้ว่า ทุกอย่างไม่มีตัวตนถาวร ทุกอย่างเกิดจากเหตุปัจจัย และทุกอย่างจึงงดงามตามเหตุปัจจัยของมัน คนที่เข้าถึงสภาวะนี้อยู่ท่ามกลางโลกเดิมๆ แต่ใจไม่ถูกลากไปด้วยกระแสของโลกเหมือนเดิมอีกแล้ว นี่เองคือการสัมผัสความจริงสูงสุดผ่านประสบการณ์ตรงของจิตใจ พระนาคารชุนกล่าวจบ บรรยากาศทั้งนาลันทาเหมือนเงียบลงลึกกว่าเดิม คนร้ายมากมาย ทั้งพระ ทั้งฆราวาส ทั้งผู้รู้ ทั้งชาวบ้านธรรมดา ต่างรู้สึกว่าสิ่งที่เราตามหาไม่เคยอยู่ไกลจากเราเลย อยู่ในรถม้าคันหนึ่ง อยู่ในร่างกายนี้ อยู่ในเมฆบนท้องฟ้า อยู่ในความคิดหนึ่งที่ลอยผ่านหัวเราไป เพียงแต่ก่อนหน้านี้เราไม่เคยมองให้ลึกลงไปเท่านั้นเอง พี่ๆ ลุงลุงป้าป้าครับ ในใจของเราทุกคนก็มีสามเสียงนี้เหมือนสามอาจารย์ในเรื่อง บางครั้งเราก็ยึดว่าทุกอย่างต้องแน่นอนต้องอยู่กับฉันตลอดไป บางครั้งเราก็ท้อจนคิดว่าทุกอย่างไร้ความหมายไปหมด บางครั้งเราเอาแต่หวงเรื่องกินอยู่ปัจจุบัน จนลืมถามว่าสุดท้ายแล้วหัวใจเราต้องการความสงบแบบไหนกันแน่ ปัญญาเรื่องเหตุปัจจัยและความว่างไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยครับ มันคือกุญแจที่จะพาใจเราหลุดออกจากการยึดแบบแข็งๆ และหลุดออกจากความสิ้นหวังแบบว่างเปล่า ให้เราเดินอยู่บนทางสายกลาง ทางที่ยังใช้ชีวิตอยู่ ยังทำหน้าที่เต็มที่ แต่หัวใจไม่หนักเหมือนก่อน ถ้าวันนี้เรื่องราวของพระนาคารชุนทำให้ใจท่านเบาสักนิดหนึ่ง สงบขึ้นสักหน่อย มองโลกนุ่มนวลขึ้นแม้เพียงเล็กน้อย ก็ขอให้ท่านเก็บเมล็ดเล็กๆนี้ไว้ในใจ แล้วค่อยๆรดน้ำด้วยการระลึกถึงธรรมะ ฟังช้าๆ คิดช้าๆ ปล่อยให้มันเติบโตไปอย่างสงบ เมื่อถึงวันหนึ่ง ท่านอาจจะหันกลับมามองชีวิตที่ผ่านมา แล้วพบว่าแท้จริงแล้ว ทุกความทุกข์ที่เคยผ่านกำลังพาเราเดินเข้าใกล้ความจริงทีละก้าวทีละก้าว ขอความสงบเย็นจงเกิดขึ้นในหัวใจของทุกท่านครับ ขอขอบคุณครับ